ชัดเจนแล้ว เคน ภูภูมิ ลาช่อง3ผันตัวเป็นอิสระ เซอร์ไพรส์แฟนละครช่อง3อีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อพระเอกหนุ่มเคน ภูภูมิ พงษ์ภานุภาค ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับวิกพระราม4ขอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระนะคะ ส่วนนักแสดงช่อง3คนอื่นๆที่ตัดสินใจต่อสัญญา ก็มีทั้งพระเอกมากฝีมือตลอดกาล ต่อณัฐวุฒิสกิจใจ เซ็นสัญญาต่อเป็นเวลา 6 ปี ซึ่งเป็นการต่อสัญญากับทางช่อง3เป็นรอบที่ 3 แล้วล่ะค่ะ ด้านพระเอกพันล้านอย่างมาริโอ เมาเลอร์ รวมไปถึงนางเอกเจ้าบทบาทอย่างเบลล่ารานีแคมเปญก็ยังคงมั่นใจต้นสังกัดค่ะ จรดปลายปากกาเซ็นสัญญาต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ทั้งนี้นะคะ เคน ภูภูมิเป็นนักแสดงในสังกัดวิกพระราม 4 มาตั้งแต่ปี 2554 มีผลงานในฐานะพระเอกหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ เช่น สามหนุ่มเนื้อทอง แรงเงา ลูกทาส และที่พีคสุดๆค่ะจากละครนาคีเมื่อปี 2560 เรียกได้ว่างานนี้นะคะ หนุ่มเคน ภูภูมินั้นก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดแล้วค่ะ ขอผันตัวไปเป็นอิสระ งานนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าหลังจากนี้แล้วหนุ่มเคนนั้นจะไปโผล่ร่วมงานกับทางช่องไหนละค่ะ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราทุกวันบันเทิง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เรานั้นนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันค่ะ